เสียงอะไรเนี่ย
ตุตุตุตะตะตุตุตะตุตะตะตุตุตะตุ
โอ้ยจะเต้นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยจะกินไหมเนี่ยเยลลี่ลูกโป่งอ่ะ
กิน
แล้วจะกินสีอะไรดีล่ะ
หนูนะจะกินสีเหลืองอย่าแย่งล่ะ
ไม่แย่งหรอก
ถ้างั้นพี่ขอสีแดง
งั้นฉันเอาสีน้ำเงินละกัน
โอเค อ่ะเธอกินเลย
โอเค ว้าว
ว้าว
กินแล้วนะ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
วันเป็นไร
วันจะตายแล้วพาไปโรงพยาบาลก่อนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมี Siren Head น่ากลัวมากเลยหน้าบ้านอ่ะอุ้ย ว้าวนี่อะไรเนี่ย อุ้ยนี่มันเยลลี่ลูกโป่งนี่สีฟ้าซะด้วยน่ากินมากเลยเอ้ยต้องจะโอ้โห อุ้ยสีฟ้าแบบนี้ก็ต้องเข้าปากเลยแล้ว
เฮ้ยพี่กุ๊ก อุ้ยมาแย่งของพวกหนูกินทำไมเนี่ย
ใช่
โอ้โห
กำลังจะกลับมากินเลย
สีฟ้าของหนูอีกคายออกมาเลยพี่กุ๊กคายออกมา
อย่าหยุ ด นี่ต้องเปลี่ยนเรื่อง เด็กๆไม่ได้ยินเสียง Siren Head หน้าบ้านเหรอคะ
โอ้โห Siren Head อะไรคะคายออกมาเลยค่ะของหนูอย่ามาเปลี่ยนเรื่อง
ใช่ค่ะพวกหนูไม่สนใจหรอก
มันอยู่หน้าบ้าน
ฮะ
ไม่เชื่อไปดูสิ
อุ้ยไว้ทีหลังแล้วกันแต่ต้องซื้อคืนหนูด้วยนะพี่กุ๊ก
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนเรื่องแหละ แต่ว่าขโมยไปกินเลยแล้วกัน หลอกเด็กไปบินโดรนดู Siren Head ดีกว่า
โหพี่กุ๊กไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ใช่ค่ะหลอกกันแน่
ไม่ได้หลอก
โกหกมาก
Siren Head มันอยู่หน้าบ้านจริงนะเมื่อกี้พี่กุ๊กกุ๊กเห็นกับตาสองตาเลยอะเฮ้ยหรือว่ามันจะไปแล้วเรามาบินโดรนดูดีกว่านี่
โหเปลี่ยนเรื่องอีกละไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนมาดูเร็วๆทุกคนไป3 2 1ไปเฮ้ย นี่ใครอะ มีรา kpop Demon Hunter
แล้วเขามาทำอะไรอะคะ
นี่หรือว่าจะมาสู้กับอันปีศาจ Siren Head นะเฮ้ยลองดูดิหรือว่าเขาจะมากินอันเยลลี่อะหุยแต่หุ่นอย่างนี้นะคงไม่กินเยลลี่หรอกมั้ง
หุ่นเพรียวมาก
นี่เห็นไหมความจะหุ่นดีอย่างนี้เขาจะไม่กินเยลลี่กันนะ
งั้นแสดงว่าพี่กุ๊กหุ่นแบบไหนล่ะคะถึงกินเยลลี่ของพวกหนูไปน่ะ
ก็แบบนี้แหละค่ะเฮ้ยเรามาเปลี่ยนมุมกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นมุมสูงนะทุกคนนะเฮ้ยเราช่วยตามหา Siren Head กันนี่มันมีจริงๆเชื่อพี่กุ๊กกุ๊กเฮ้ยแต่ว่า Siren Head ส่วนมากมันจะชอบอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในที่ลับๆหรือเปล่าคะพี่กุ๊กเพราะกลัวคนเห็น
อ๋อเป็นไปได้ ตอนนี้นะทุกคนเรากำลังไปดูอันนี้โรงงานอะไรเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆบ้านเราอะ เฮ้ย มีที่ทิ้งขยะด้วยอะทุกคนอันนี้เป็นที่ทิ้งขยะสารเคมีหรือเปล่า เฮ้ย เพราะ Siren Head อะมันคือ เปรตหัวลำโพงนะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน เฮ้ยนี่มีรถแบ็คโฮมีปีศาจรถอีกหรือเปล่าอะ
น่าจะไม่มีแล้วมั้งคะพี่กุ๊ก
นั่นดิเพราะมันโดนต่อสู้ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะทุกคนตอนนี้เรากำลังตามหา Siren Head เพื่อให้ยืนยันความบริสุทธิ์เดี๋ยวเราไปตรงสนามเด็กเล่นกันเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันเบบี้
เฮ้ยเบบี้เจ้าคือโซดาป๊อปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเบบี้เฮ้ยทุกคนเบบี้
อ้าวเห็นแต่เบบี้แล้วจินอูของหนูล่ะแฟนหนูอ่ะ
โอ้โหจินอูเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาให้แป๊บหนึ่งไอ้ตรงนี้มันเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เฮ้ยแล้วจินอูหายไปไหนเอ้ยไม่ใช่เบบี้หายไปไหนอะ
อาจจะลงมาเล่นสไลเดอร์หรือเปล่าคะพี่กุ๊ก
เฮ้ยอย่าเล่นสไลเดอร์มันมีปีศาจสไลเดอร์นะอ๋อยังอยู่
พี่กุ๊กนี่ก็พูดซะตกใจหมดเลย
เต้นอยู่หรือเปล่า
อ๋อกำลังเต้น
ซ้อมเต้นเปิดงาน
อ๋อเบบี้นี่ตัวเล็กเหมือนเด็กจริงเลยเนาะ เพราะเบบี้แปลว่าเด็กนะโอเคแต่ว่าเราดูจากมุมกว้างเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีเปรตนะแล้วก็มีปีศาจสไลเดอร์หรือเปล่าเฮ้ยแต่สไลเดอร์นี่มันแปลกๆนะเนี่ย มีคนเอาไม้มาตอกตอกตอกเหมือนแบบกักวิญญาณยังไงก็ไม่รู้
อุ้ยพี่กูอย่าพูดหนูขนลุก
เฮ้ยน่ากลัวนี่ดูดิ คงไม่มีอะไรแล้วมั้งตรงเนี้ย
เราลองไปที่อื่นดูไหมคะพี่กุ๊ก
เดี๋ยวนะขอพิสูจน์เพื่อความชัวร์ก่อนนะว่าตรงนี้มันจะไม่มีปีศาจ โอเคไม่มี เคลียร์ เคลียร์หรือเปล่า เคลียร์จริงไหมโอ้
อุ้ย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 
ยว้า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 ย
ชนโอ้โหพี่กุ๊กนี่อะไรเนี่ย
โอ้ย
ใจเย็นๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน
นี่ไง วงโซดาป๊อป
โอ้ยนี่ไงจินอูอ่ะใช่ไหมคนกลาง
ใช่ค่ะแฟนหนูเอง
โอ้โหแฟนหน้าม่วงขนาดนี้นะเจ้าคือโซดาป๊อปเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วพ่นควันแบบนี้ นี่เป็นควันปีศาจนี่ ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
เขาจะทำอะไรอ่ะ
เหมือนเขาจะให้เราไปทางนู้นเฮ้ยจู่ๆแล้วก็วาร์ปทุกคนโดรนของเราวาร์ปมาที่
อุ้ยลูมิ
เฮ้ยลูมิโดนพวกปีศาจกินไปแล้ว
เอ้า
อุ้ย
เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียง Siren Head ไหม
ได้ยินค่ะ
อุ้ย โอ้โหเสียงดังมากพี่กุ๊ก
เฮ้ยเรารีบตามหามันดีกว่าเห็นไหมพี่กูบอกแล้ว
จริงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
Siren Head เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้
อุ้ยจริงด้วยพี่กุ๊ก
น่ากลัวมากเลยค่ะ
เฮ้ยมันอยู่ ในป่าจริงด้วยทุกคน siren head ดูหน้ามันดีดูหัวมันนะทุกคนนะเฮ้ยใครแอบอยู่ตรงเนี้ย
ลูมีพี่กุ๊ก
ลูมิเฮ้ยนี่มันลูมิตอนโตแล้วก็ลูมิมันหลบอยู่ตรงนี้
ลูมี่ตอนเด็กกินแล้วค่ะ
ลูมิตอนเด็กโดนกินไปแล้วค่ะเดี๋ยวนะลูมิมาแอบเพื่อที่จะต่อสู้กับปีศาจ siren head อุ้ยมีใครปั่นจักรยานมา
โอ้โหหล่อไหมน่ะ
ไม่เห็นเลยขับเร็วมาก
ระวังโดนรถชนนะน่ะ
นั่นเห็นไหม
แล้วพี่กุ๊กคิดว่าลูมิจะสู้กับ Siren Head ได้เหรอคะ Siren Head มันตัวสูงมากเลยนะคะพี่กุ๊ก
แต่ลูมิคือนักล่าปีศาจนะอาจจะสู้ได้นะเรามาดูกันไปเฮ้ยทุกคน
สู้จริง
เฮ้ยลูมิสู้สู้ลูมิสู้สู้เอ้าลูมิวิ่งหนีไปแล้ว
โหอุตส่าห์เชียร์เนี่ยวิ่งหนีเฉยเลย
เขาจะไปเรียกพวกไงอุ้ยเนี่ยพวกของลูมิเอาไม่ใช่
เฮ้ยพี่กุ๊ก
นี่มันหมา อ๋อนี่มันหมาน้อยเอ้าแล้วใครจะมาช่วยลูมิอ่ะทุกคนเฮ้ย
เจออีกแล้วตัวก็สูงมือก็ใหญ่
ดูดิดูปากมันพ่นลำแสงได้ดูหูมัน เป็ดหัวลำโพงของแท้เลยทุกคน ไปเฮ้ยมันเดินไปไหนอ่ะ
จะเหยียบรถอยู่แล้วก็เดินระวังระวังสินั่นน่ะ
เฮ้ยรถกำลังขับหนีไอ ตัวปีศาจเปรตหัวลำโพงทุกคนมันมาพร้อมกับเสียงโหยหวนเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนตอนนี้เราเจอเปรตหัวลำโพงกำลังสู้กับโซอี้
โซอี้จะสู้ไหวไหมน่า
กระโดดลงไปแล้วทุกคนเอ้า เฮ้ยลูมิมาแล้วเย้ทุกคนตอนนี้ผนึกกำลังสองสาวสู้มันสู้
เหลืออีกหนึ่งคนค่ะพี่กุ๊กน่าจะสู้ได้แน่เลย
มีลาโอเคเฮ้ยทุกคนตอนนี้กำลังสู้กันอย่างเมามันนะแต่ว่าภาพของเราเอ้า
เฮ้ยมันพาพวกมาเหรอพี่กุ๊ก
มันพาพวกมาสามคนอย่างนี้สองสาวก็ไม่รอดดิ
แบบนี้ไม่ไหวแน่เลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้
อุ้ย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้มันกำลังพ่น พลังเสียงที่ทำให้เราปวดหูมากเลย
โอ้